คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะของช่องมะนาวสล็อตนะ เราจะลงกัน 2 คลิปต่อวันนะจ๊ะ สำหรับสูตรในรอบนี้นะคะ จะเป็นสูตร 30 60 150 นะ เราก็จะแบบทดลองสูตรกันไปเรื่อยๆนะคะ กว่าที่จะเจอสูตรที่ปังนะจ๊ะ เนี่ยเวลาเล่นเองก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าเวลาไลฟ์สดนี่นางจะชอบแกงเป็นที่สุด แกงแบบสุดในสุดนะคะ ก็คือไม่ได้อะไรเลยนั่นเองนะ งง ที่จริงมันมีคลิปหนึ่งนะทุกคนที่เป็นแบบว่าทุน 50 บาทอะ ปั่นไปได้ถึง 1,000 อะ โอ้โห แต่ว่า 20 กว่านาทีนะ ก็เลยเดี๋ยวค่อยลงดีกว่านะสำหรับคลิปนั้นนะคะ ยาวมาก ยาวมากจริงๆ โอ้ย แตกเป็นหนึ่ง มาลุ้นกันทุกคนว่าสูตรนี้นะคะจะปังหรือเปล่านะ ก็เป็นสูตรนะคะสำหรับคนที่มีทุนมาค่อนข้างที่จะเยอะละกันเนาะ เพราะว่าเบ็ดมันค่อนข้างสูงนะคะ ก็จะเป็นเบ็ด 30 60 150 เนาะ มันก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ ถ้าใครนะที่มีแบบทุนน้อยๆนะ หลักร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะคะ เจ๊วิวก็จะพยายามแบบ ใส่ใจสายทุนน้อยด้วยนะคะ เพราะเราก็จะมีแบบเพจสล็อตทุนน้อยเนาะ จะพยายามแบบว่าเล่นเบ็ด ไม่ใช่เล่นเบ็ด พยายามที่จะหาทุนให้มันมาน้อยที่สุดละกันเนาะ สำหรับรอบนี้ก็คือปั่นขึ้นมาได้แล้วนะ จาก 50 บาทได้ 1,000 นะ งง คลิปมันยาวมากเลยอ่ะ เล่นไม่จบ ฝากกันไว้ด้วยนะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งให้กับช่องมะนาวสล็อตกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ยังมีอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นช่องของน้องหวิวสล็อตนะทุกคนค่ะ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะ สำหรับใครนะที่ไม่อยากพลาดนะคะ ไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆ ให้ติดตามแฟนเพจสล็อตทุนน้อยไว้นะ เดี๋ยวเจ๊จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะจ๊ะว่า ในเพจอ่ะ ลิงก์เพจอ่ะ กดเข้าไปก็เจอเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ ยังโมโหไม่หายเลยทุกคนเถอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออ หวังว่าวันนี้จะไม่มีสายเข้านะคะ ในขณะที่เรากำลังแบบทำคลิปแบบนี้อยู่นะ อย่านะ อย่านะ เออ เออ สวยอยู่ สวยอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ยังไง ยังไง ไป ออโต้กันไปเรื่อยๆทุกคน เพราะมันเป๊ะอยู่แล้ว นี่ สวย พยายามที่จะไม่พูดกับ คนไหนเลยนะเนี่ย ก่อนที่จะมาทำคลิปเนี่ย เดี๋ยวเอาคำพูดเข้ามาหมดเลย เออ เมื่อกี้อะไรวะ คุย ก็อดซิลล่าตื่นมาคุยด้วยแป๊บหนึ่งก็ได้แบบโอ๊ย <chuckles> ได้โอ๊ยตามก๊อตมาแล้วนะเนี่ย ไม่เป็นไร เราอยู่ช่องของเรา เราอย่าแบบ เอาคลิปคนอื่นมาไม่ได้ ไม่ได้ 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 เนี่ย เออ ถ้ามาเยอะๆอ่ะ ทุน30จะแบบค่อนข้างที่จะ ถามว่าเข้าไหมก็เข้าแหละ แต่ว่าเข้าแล้วมันได้เท่าทุนนะทุกคน มันไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะคะ สวย โอ้เกือบแล้วทุกคนเมื่อกี้ ไม่เข้าลายนะคะ ยังไง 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 อีก2ครั้ง อีก2ครั้ง สวย หายมา อ่ะ free spin ก็มาครับผม ได้อะไรไหมเนี่ย free spin เนี่ย เออ ได้อยู่ เฮ้ยนึกว่าจะไม่ได้อะไรแล้ว เฮ้ย เออ ลิ้นพันกันคุณ ยังไง ไป60เลย ขี้เกียจปั่นเองนะคะเราก็ต้องกด auto ไป ยังไงยังไงยังไง ลุ้นอยู่นะเนี่ยว่าจะได้หรือเปล่า เออ สวยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ไหมเนี่ย โอ้ย เฮ้ยอย่าทำขายหน้าขายตาดิอุตส่าห์แบบ บอกเขาอย่างดีแล้วเนี่ยว่ามีสูตรมาเนี่ย อย่านะคะอย่านะคะ ยังไง มาไหม โหไม่มีฟันสิงโตบ้างวะไอตอนเบ็ดเยอะๆเนี่ย โมโหแล้ว หมดก็หมดไปเลย ศูนย์อีกแล้ว เอา เออ เอาหุ่นได้อยู่เอาหุ่นได้อยู่ ไปต่อไปต่อ เออ สุดสุดสุด เริ่มไม่สุดแล้ว เริ่มไม่สุดแล้ว รู้สึกต๊อแต๊แล้ว ต๊อแต๊แล้วนะ รู้สึกต๊อแต๊จริงๆนะ ต๊อแต๊มากเลยทุกคนตอนนี้ เออหุ่นมา เฮ้ยแจกันมา แจกันนั่นแหละนั่นไหแหละ นั่นแหละแม่ไหนก็หนึ่งนี่แหละทุกคน เออ องุ่นมา หมดอีกแล้ว เฮ้ยอย่าว่าเล่นไปเล่นมาเท่าทุนนะเนี่ยไม่เอาเด้อ ไม่เอาเด้อไม่เอาเด้อไม่เอาเด้อเท่าทุนเนี่ย ขอได้กำไรหน่อย โชว์หน่อยเร็ว เออ เออสวย ดอกนี้ เป็นไงบ้างอะครับนอนๆนั่นเห็นบ่ ก็เลยนอนๆซ้ำ เออได้อยู่ได้อยู่ โอ้เกือบหมดเมื่อกี้อะ เกือบแล้ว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  เฮ้อจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี แต่ทุนเรามา1,000เลยนะ อยากได้สักแบบว่า มา1,000ได้2,000 3,000อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยเหรอ 1,700เหรอ นี่มันต้องต่ออีกนิดนึงนะขออีกนิดนึงแล้วกัน ขออีกนิดนึงนะทุกคนนะ แต่ว่าถ้าสำหรับทุกคนนะคะก็ถอนเลยก็ได้นะไม่ว่ากันนะคะ เออ ไม่ได้ฟันสักที โอ้ย เอา อุ้ย อุ้ย อุ้ยมาว่ะ โอ้หมดแล้ว แต่มี free spin ใช่ไหมเออ ลุ้นก็ได้วะใน free spin เนี่ย ขอหนักๆขอหนักๆขอแบบหนักๆสวย หนักอีกได้ไหม เออแบบนี้ดิ โอ้โอเคแล้ว ได้แล้วได้ถึง 2,000 แล้วพอแล้ว โอเคทุกคนก็ สำหรับยังไงนะคะอย่าลืมติดตามเจ๊หวิวด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook แฟนเพจหรือว่า ช่อง YouTube นะคะหรือว่าจะเป็นการไลฟ์สดนะติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Summer. Summer.